เอาล่ะครับ สวัสดีครับทุกคนผม REZiD และนี่ก็คือเกม The Lost Fear นะครับ ผมไปเจอเกมนี้มานะครับในอินเทอร์เน็ต ซึ่งเกมนี้มันน่าสนใจมากๆ มันน่าสนใจตรงที่ 1. เกมนี้สั้นมากประมาณ 10-15 นาทีนะครับ เป็น psychological horror game 2. เกมนี้ถูกสร้างภายใน 2 อาทิตย์ และ 3. คนสร้างอายุ 13 เฮ้ย เด็กอายุ 13 สร้างเกมภายใน 2 อาทิตย์มันจะขนาดไหนกันวะ แล้วพอผมเปิดเกมมา <laughs> ยังไม่ทันจะเล่นเลยกูกลัวแล้วเนี่ย <laughs> น้องเอาไข่มาเฝ้าพี่ที่หน้าเมนูแบบนี้มันไม่ดีเลย มันทำให้พี่ไม่กล้ากดเล่น แต่เราจะดูของแค่ที่ภายนอกอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องเข้าไปเล่นข้างในครับ ไป let's go ผมเล่นเกมเต็มจอแล้วตอนนี้เวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณดูอยู่เนี่ย ผมอยากจะให้คุณดูเต็มจอนะครับ กด E หรือคลิกซ้ายเพื่อ interact แนะนำเป็น high quality ระวังเรื่องเสียงของคุณเพราะว่าเขากำลังมองคุณอยู่ ใคร พ่อผมเหรอหรือว่าคนข้างห้องผมกำลังมองผมอยู่ถ้าผมเสียงดัง นี่เรื่องจริงเหรอ มันเป็นไปไม่ได้นะ เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้น ฉันคิดว่าฉันตื่นแล้วแต่นี่ไม่ใช่ห้องของฉัน เอ้าตื่นที่ไหนละเองอะทำไมเกมมันเงียบจัง ผมเปิดเสียงเกมอย่างเนี้ยทำไมเกมเงียบเงี้ย ย่อได้ไหม ไม่ได้เลยเดินอย่างเดียว โอ้โห มีแค่เดินเลย เดินอย่างเดียว ย่อไม่ได้ วิ่งได้ แต่ให้ผมระวังเรื่องเสียงจะให้วิ่งทำไม มันน่าจะเป็น10 นาทีที่อึดอัดที่สุดในชีวิตผมละโหยเสียวทุกโค้ง บอกเลยว่าเสียวทุกโค้ง คุณรู้จักคนที่อยู่ข้างหลังคุณไหม แม่งเอ้ย ผมแล้วไปชอบเลยจริงๆ โอ้ แต่จริงๆแล้วอยู่หลังกูอีกทีนึงอ๋อ ไม่มี หลอกกู อ๋อ คือทางไปต่ออยู่ข้างหลังใช่ไหม โอเค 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 แหม กว่าจะเก็ตตั้งนาน ผมไม่ค่อยเข้าใจมุกนี้ ตันเหรอ หันอีกแล้ว เอาไปทางไปต่อแล้ว โอ้ย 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 ไอ้หนุ่ม เอ็งได้พี่ไปหนึ่งกรีด <laughs> ใจกูหลุดไปอยู่ตะตุ่มเลยทำอย่างนี้กับพี่ได้ยังไง โอ้โห ไม่ชอบเลย ไกต้องมาเปิดอะไรแบบนี้ ไม่ชอบเลย แสดงว่าเขาต้องให้เราเปิดไปเรื่อยๆ น่าจะมีสัก 2-3 ชั้นได้มั้ง อย่าบอกนะว่าให้ผมเดินจุกอะใครจะไปจุกได้วะ ห้องอย่างนี้ โอเค เราเดินสายกลางก่อนแล้วกัน เราจะตรงไปเรื่อยๆก่อน โอ้โห แล้วคือแบบ ข้างหน้าเหมือนจะไปไม่ได้แล้ว หมุนเสร็จปุ๊บ เราจะหันหลังแล้วเราก็จะอึบ1 2 3โอเค หน่วงเหรอเองหน่วงพี่ใช่ไหม โอเคไม่มี โอ้โหห้องนี้ลึกมากเลย ห้องนี้มันลึกจนแบบ อุ้ยหมุนอย่างนี้ได้ด้วย เอาเซถ้ามาเห็นเลยนะ อย่าทำกับผมอย่างนี้ขอร้อง เฮ้ย แม่งเฮ้ย คือจะมีแต่ jump scare เลย โอ้ย ครับระวังเรื่องเสียงจริงครับ เสียงที่มันดังไป แล้วคนข้างห้องมาเล่นงานผม โซ่แข็งไหมเนี่ยชนได้ไหมเนี่ย ไม่ชนดีกว่า โอ้ โอ้ย กูไม่อยากจะมองขึ้นไปข้างบนอีกแล้ว พอแล้ว แค่นี้กูก็จะบ้าแล้ว นะ โอ้ยน้อง ไอ้น้องไอ้จะจับพี่อย่างนี้ไม่ได้ไม่ไหวแล้ววิ่งใส่เลยแล้วกัน ไม่ไหวแล้วจริงๆอะไร ไปไม่ได้ติดเก้าอี้เฮ้ยถ้าไม่มีเก้าอี้แล้วก็โดนแล้วมึงโดนแล้วเองโดนแล้ว คอยดู โดนแน่เลย ไม่ต้องตามมาเด้อ หันหลังแต่ละทีเสียวทุกที เองจะจำรัวๆเลยเหรอจะจำไม่หยุดเลยเหรอฮะ จะไม่ให้เดินสะดวกเลยหรือไง ให้เข้าปิดประตูได้ไหมไม่ได้บังคับเขาโอเคไม่ให้เข้าไม่เป็นไร <laughs> มันจะครบ10 นาทีแล้วฉันรู้ว่าเกมนี้จะจบภายใน15 นาทีตอนนี้มันใกล้จะถึง10 นาทีเต็มทีแสดงว่าเกมใกล้จะจบ มันกำลังจะจบใน3 ให้เดินกลับไป คือมัน jump scare เราได้ตลอดเวลาเลยอ่ะผมไม่รู้จะเกรงรอยังไงเหมือนกันปะ จะปล่อยตัวปล่อยใจก็ผมเหมือนจะตายโอเคห้องตรงนี้เปลี่ยน นกบินไปทางเหนือในฤดูร้อน East เป็นฤดูใบไม้ผลิ West เป็นฤดูใบไม้ร่วงและทางใต้เป็นฤดูหนาว อ๋อ แล้ว ไง อ๋อ pattern East คือตะวันออก West คือตะวันตก ถ้าเหนือครับอยู่ข้างบน East ก็อยู่ทางขวาเด้ East ต้องอยู่ทางขวา West ก็อยู่ทางซ้าย แล้ว South ก็อยู่ข้างล่าง ไม่อยากเดินแล้วอะ อยากปิดเกมอะ แล้วก็ไปหาอะไรกินต้มมาม่าหรืออะไรก็ได้อะ ทางนี้มันทางที่เรามาทางนี้มันไม่เคยมีอะหลบเดิน กูต้องค้นใช่ไหมมันแง้มมาอย่างนี้ แสดงว่าต้องค้นใช่ไหมอ้าวคลิกไม่ได้ไม่ใช่ <laughs> มั่ว โอเคเอ๊ะจะเล่นจะวางทำไมในเมื่อมันค้นไม่ได้ ประตูแดง ที่ผมใช้ประตูแดงไม่ได้แปลว่าผมจะแรงโอ้โหนี่ไงแรงไหมเล่า อ่ะแน่ระบบปิดอัตโนมัติ ประตูซ้ายขวาข้างหน้าตัน ขวาร้ายซ้ายดี ไปซ้ายผมชอบอะไรดีๆเปิดไม่ได้ แล้วฉันจะเลือกอะไรได้ไหม เลือกที่จะไม่เข้าไปได้หรือเปล่า มันเจ็บปวดทรมาน โอ้ย กลั้นใจก่อนนะ1 2 3คืองี้นะ คือมันมีอะไรไม่รู้ยืนอยู่มุมนั้นถูกต้องไหม แล้วคือ เราจะต้องเดินไปเหรออ๋อไม่ใช่มีกุญแจตรงนี้โอเค โอเคผมไปนะผมมาแค่นี้แหละ นึกว่าแบบ โอเคผมมาแค่นี้นะเรา โอเคเราคนละทาง อันนี้คือเราเดินคนละทาง ห้องผมอยู่ฝั่งโน้นห้องคุณอยู่ฝั่งนี้โอเค เราเข้าใจซึ่งกันและกัน แหม่ปิดประตูให้ด้วยใจดีจัง <laughs> ผมมองไม่เห็นกุญแจ เดินหลงอยู่ตั้งนาน อุ๊ย อ้าวกลับมาไหนอีกแล้วเนี่ย What ยังไม่จบอีก มึงจำกูพอแล้วเองจะจำอีกกี่ทีฮะ พอละ ตอนนี้ผมแบบ กลัวจน ขี้เกียจกลัวแล้วเนี่ย <laughs> คือตอนนี้แขนผมชาหมดแล้วผมก็คือไหล่ผมกระตุกจนแขนผมตอนนี้ชาไปหมดแล้ว อย่าหาว่าเวอร์นะคือตอนนี้แขนผมชามาก คือมันมีแต่จำเลยไม่มี มันโอ้ยมันมึงจำกูอีกแน่กูรู้มึงจำกูใช่ไหมมึงจำกูใช่ไหม มันแปลกมากเลยที่ฉันชอบเสียงกรีดร้อง มันก็ไม่แปลกหรอกใครชอบอะไรมันก็เป็นรสนิยมส่วนตัว แต่คือปัญหาคือมันเป็นเสียงกรีดของผมไงครับ โอ้ย ขอโทษนะถ้าเกิดว่าผมแบบเผลอหลุดพูดคำหยาบไปอะเพราะว่าบางทีแบบ เอาคำหยาบเข้าข่ม โอ้ยน่ากลัวชิบเป้ง เกมมันก็เท่านี้เองนะ ผมแบบภูมิต้านทานเกมผีมันต่ำโอ้ยแล้วคือพกอย่างมืดจะจำกูสินะ อุ๊บโอเค โอ้ โอ้ เป็นห้องที่ดี ปลายทางมันคือตรงไหนวะ คือตอนนี้ผมต้องการปลายทางอะ คือผมอึดอัดมากเลยตอนนี้ <laughs> ผมอึดอัดมากเลย อ้าวแล้วไปยังไงล่ะดิ แกเหรอ ต้องไปหาบางอย่างมาพังไม้พวกนี้เอ้า เอา เก้าอี้หลบทางให้ด้วยวะ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นแนวที่เราจะต้องแบบว่าเดินจุกผีอะไรประมาณนั้นอะแต่ว่า อันนี้คือก็แค่ห้องเปล่า ก็แค่ห้องเปล่า แต่ข้างหลังกูไม่เปล่าข้างหลังกูมีอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ถ้าเด็กนั้นมันอยู่ข้างบ้านผมนะผมจะเดินไปที่บ้านมันแล้วก็บอกว่าเกมมึงสนุกมากไอ้น้อง โอ้ยมีคนพังให้ แต่แบบขอค่าเล่นเกมได้ไหมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบผมเล่นเกมนี้แล้ว มันทำให้ชีวิตผมสั้นลงไปหลายวินาทีเลย แขนผมชาหมดแล้ว อ๋อเอ้านี่มันอย่าบอกนะว่านี่ห้องสุดท้าย เดินมาหยุด อันนี้คัตซีนผมไม่ได้ขยับนะครับ อะไรอะ เงยขึ้นข้างบนฮึบไม่มีอะไร เงยลงไปข้างล่าง ฮึบ วะ ผมพยายามแล้ว ผมพยายามที่จะตื่นขึ้น แต่ว่าตอนนี้ผมก็เป็นหนึ่งในพวกมันแล้ว คุณจะเป็นคนถัดไป อุ้ย เฮ้ย ไม่ชอบเลยเว้ย จะไปก็ไม่ไป <laughs> ขอบคุณที่เล่น ผมชื่อวาสโกโลชา อายุ 13 ปี และเกมนี้ถูกสร้างขึ้นใน 2 อาทิตย์ ถ้าคุณสนุกแล้วก็ไป subscribe ที่channel ของผมได้นะ น่ายิ้ม เอาการติดตามไปเลยน้อง โอเค จบสักที จบสักที <laughs> โอเคครับ นั่นก็คือทั้งหมดของเกม The Lost Fear นะครับ ถ้าถามผมว่าเกมนี้น่ากลัวไหมเนี่ยสำหรับคนขวัญอ่อนอย่างผมเนี่ยเกมนี้ค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะ แต่ว่าสำหรับบางคนที่แบบเล่นเกมผีที่แบบตุ้งแช่เยอะๆอ่ะผมว่าเกมนี้ผมว่ามันยังเฉยๆอ่ะ เพราะว่าเกมนี้เน้นตุ้งแช่เป็นหลักนะครับ แต่ว่าจังหวะตุ้งแช่เขาดีนะ เขาหน่วงหลายๆจังหวะแล้วก็มีจังหวะเซอร์ไพรส์บ่อยนะครับ ผมว่าเกมนี้ก็ค่อนข้างสนุกนะครับ เหลือเชื่อจริงๆที่ใช้เวลาทำแค่ 2 อาทิตย์นะครับ สนุกมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผม ส่วนผมจะหยิบเกมอะไรมาเล่นในคราวถัดไปถ้าอยากรู้กดติดตามไว้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ